ผู้ชายรักช้าแต่เมื่อรักจะผูกพันนานและลึก ผู้ชายหลายประเภทมีจังหวะรักช้า ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะกระบวนการผูกพันของเขาใช้เวลาในการ ประเมินมั่นใจเปิดใจ ซึ่งเมื่อผ่านสามขั้นนี้ เขาจะรักแบบลึก ยาวและมั่นคงกว่าคนที่ตกหลุมรักเร็วมากๆ นี่คือมุมมองเชิงจิตวิทยาที่อธิบาย พฤติกรรมนี้อย่างละเอียด หนึ่ง. ผู้ชายรักช้าเพราะระบบคิดแบบ cognitive driven love ผู้ชายจำนวนมากประมวลความรักผ่าน เหตุผลก่อนอารมณ์ เขาจะถามตัวเองในใจ เธอปลอดภัยไหม ไว้ใจได้ไหม ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้หรือเปล่า ฉันพร้อมไหมในตอนนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงแรก เขาเหมือนคนรักษาระยะ สังเกตและประเมินทีละข้อ ความรู้สึกจึงค่อยๆเพิ่ม ไม่พุ่งทันทีแบบผู้หญิงหรือผู้ชายที่รักเร็ว สอง. ผู้ชายที่รักช้ามักมี attachment แบบมั่นคงหรือระแวดระวัง ถ้าแปลเป็นภาษาจิตวิทยาความสัมพันธ์ แนวโน้มคือสองแบบ secure attachment มั่นคง เขาจะไม่รีบเพราะอยากให้พื้นฐานชัดเจนก่อน แต่พอมั่นใจแล้ว เขาจะทุ่มเทอย่างจริงจัง Insecure avoidant wary รักแบบระมัดระวัง เขาไม่ใช่คนไม่รักแต่เขาต้องการ ความมั่นคงทางอารมณ์ มากๆก่อนเปิดใจ เพราะฉะนั้นเขาจะรักทีละนิดแต่รักยาว สาม. ผู้ชายรักช้า แต่รักลึก เพราะระบบฮอร์โมนความผูกพันของเขาแข็งแรง เมื่อผู้ชายตกลงรักใครจริงจัง ร่างกายจะหลั่ง oxytocin plus vasopressin สูงขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับ ความผูกพันระยะยาว ความรับผิดชอบ ความภักดี ความอยากดูแลคู่ ผู้ชายกลุ่มนี้ถึงจะไม่หวือหวา แต่ความรู้สึกลึกมาก แบบรักแล้วรักเลย สี่. ผู้ชายรักช้า equals ต้องการ หลักฐานความจริงใจก่อน เขาไม่เชื่อคำหวานแต่เชื่อ การสม่ำเสมอ ความตั้งใจเล็กๆที่ชัดเจน ความจริงใจที่ไม่พยายามเกินไป การสื่อสารตรงๆไม่เล่นเกม เมื่อเขามั่นใจแล้วว่าเธอไม่ทำร้าย หัวใจเขา เขาจะรักแบบถอนตัวไม่ได้ ห้า. ความรักของผู้ชายประเภทนี้เป็นแบบ ค่อยๆลงราก ในช่วงแรกเขาดูเย็นชาหรือเฉย แต่ระยะยาวเขาจะยึดติดง่าย ลืมยาก ผูกพันทางใจสูง ไม่เปลี่ยนใจง่าย ซื่อสัตย์กับคนที่เลือก เพราะเขาไม่ได้รักจากแรงอารมณ์ แต่รักจากการตัดสินใจ plus ความผูกพันที่สะสม หก. ถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้ วิธีทำให้เขาผูกพันลึกขึ้น พูดตรงไม่เล่นตัวเกินเหตุ ให้พื้นที่แต่ไม่หายไป สม่ำเสมอแบบไม่กดดัน แสดงความอบอุ่นในแบบของคุณ ไม่เร่งให้เขาตัดสินใจเร็ว ให้คุณค่าเขา ผู้ชายกลุ่มนี้แพ้ความจริงใจที่สุด เขาจะค่อยๆผูกพัน จนวันหนึ่งความรักของเขาลึกกว่า ที่คุณคาดคิดมาก